สวัสดีค่ะเพื่อนนะคะขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Baby Monster World So listen up everybody เพื่อนๆ คลิปนี้แอดมากับข่าวดีที่สุดเราเมื่อคืนนี้เวลาประมาณตีหนึ่งยี่สิบสามนาที BATTER UP เอ็ม วี มียอดวิวครบ หนึ่งร้อย ล้านวิวโดยใช้เวลาไปทั้งหมด สิบแปด วันกับอีก สาม ชั่วโมงค่ะ นี่เลยทำให้กลายเป็นมิวสิกวิดีโอเพลงเดบิวต์ที่มียอดวิวครบร้อยล้านวิวเร็วที่สุดในประวัติศาสตร์ของวงการ K-pop โดย BATTER UP ทำลายสถิติเพลง Black Mamba ของ aespa ที่เคยทำได้ร้อยล้านวิวภายใน ห้าสิบเอ็ด วันค่ะ เย้เย้เย้ นอกจากนี้ยังเป็น the fastest เอ็ม วี from K-pop groups to reach one hundred million views on YouTube in twenty twenty-three เอ็ม วี ที่มียอดวิวทะลุ หนึ่งร้อย ล้านวิวบน YouTube เร็วที่สุดของศิลปินกลุ่ม K-pop ในปี สองพันยี่สิบสาม ทำลายสถิติเพลง Queen Card ของศิลปิน G-Idle ที่ทำได้ สิบแปด วันกับอีก หก ชั่วโมงค่ะ ซึ่งหากพิจารณาดูยอดกดไลค์ของ BATTER UP เอ็ม วี ที่มีคนกดไลค์ให้ถึง สอง ล้านไลค์ก็ถือว่าสัมพันธ์กับยอดวิว หนึ่งร้อย ล้านวิวเลยนะคะเงงเงฉันดีใจที่มีคนรักน้องๆเบมอนเป็นล้านล้านคนทั่วโลกเลยอ่ะมันเวอร์มากนะพวกเธอเพราะนี่คือวงที่เพิ่งเดบิวต์มาได้เพียง สอง สัปดาห์เท่านั้นเอง ยังไม่ถึงหนึ่งเดือนเลยด้วย และน้องๆก็ยังไม่เคยปรากฏตัวออกสื่อที่ไหนมาก่อนเลยด้วย ยกเว้นช่อง YouTube ของตัวเองอะแต่กลับตกคนได้มากมายขนาดนี้อะคิดดู มันรัดเกินเบอร์ นี่ถ้าน้องๆรู้จะต้องดีใจมากๆแน่ๆเลย ฉันเลยอยากเห็น react ของน้องๆจัง ตอนที่รู้ว่าเพลงของตัวเองมียอดวิวถึงร้อยล้านวิว ซึ่งเช้านี้ทาง YG ก็ออกมาโพสต์ขอบคุณ Baymon Stan ทั่วโลกแล้วนะคะ และฉลองร้อยล้านวิวด้วยวิดีโอและโปสเตอร์ร้อยล้านวิวเรียบร้อยแล้วค่ะ YG ออกแบบโปสเตอร์มาได้แบบเอ่อ clean clean เรียบเรียบสะอาดมินิมอลมินิใจไม่หวือหวาดีค่ะแหม่พี่ก็นะจะ create ให้สมมงร้อยล้านไหนก็ไม่ได้ อ่ะ ไม่เป็นไร อย่างน้อยก็ปล่อยโพสต์ออกมาดีกว่าไม่ปล่อยเลยก็ยังดีเนาะพวกเราก็ต้องพอเพียงไว้นะคะ อ่ะ แอดก็แซวเล่นอยากอยากอยาก ยังไม่หมด เพราะความปังของไบมอนไม่ได้มีแค่ยอดวิวของ เอ็ม วี BATTER UP เท่านั้น แต่คลิปวิดีโออื่นๆของช่อง Official Baby Monster ก็มียอดดูรวมถึง เจ็ดร้อย ล้านวิวบน YouTube ไปเลยค่ะ อ้าวกรี๊ดมากรัดมากลูกสาวแม่ และในส่วนของ Spotify เบมอนก็ขยันสร้างเรื่องอีกมากมายเพิ่มขึ้นไปอีกทั้งการที่เบมอนกลายเป็นศิลปินกลุ่ม K-pop Gen ห้า ที่มียอดผู้ฟังไม่ซ้ำ Account ในรอบ ยี่สิบแปด วันที่ผ่านมามากที่สุดบน Spotify โดยทะลุ สองจุดแปด ล้านผู้ฟังกันไปเลยค่ะ และเพลง Batter Up เปิดตัวที่อันดับ สอง ใน Viral ห้าสิบ Global Chart บน Spotify อีกด้วยค่ะ โหยแม่ เอาอะไรมาไว้ปังเกิน ดังแบบเหนือชั้นของ Gen ห้าไปแล้ว และสำหรับคืนนี้อย่าลืมว่าพวกเรามีนัดกันสี่ทุ่มตรง Baby Monster จะปล่อย Batter Up Special Stage Stadium Version ซึ่งทาง Official Baymon ใน ไอ จี ก็เริ่มนับถอยหลังมาให้แล้วนะคะ เพื่อนๆกดติดตามช่องแอดไว้นะ และแอดจะรีบมา React ให้เพื่อนๆได้ชมกันอีกทีแน่นอนค่ะ และท้ายนี้แอดอยากจะขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคน ด้วยความภาคภูมิใจอย่างสุดที่ ที่เพื่อนๆเป็นส่วนหนึ่งในความสำเร็จของ Baby Monster วงของพวกเรา แอดเห็นนะ ตีหนึ่งก็ยังไม่นอนกันเลยอะช่วยกันเข้าไปดู เอ็ม วี น้องๆกัน บางคนก็กลับมาคอมเมนต์อีกทีว่า ตอนนี้ยอดวิวเป็นยังไงแล้วบ้าง น่ารักมากๆเลย คอยลุ้นยอดวิวไปด้วยกัน เสมือนว่าพวกเราช่วยกันปั่นยอดวิวไปพร้อมๆกันเลย แล้วเป็นไง ด้วยพลังสุดยอดปรมาจารย์การปั่นวิวของพวกเธอทุกคน พวกเราเลยได้ร้อยล้านวิวนี้มา พวกเธอมาสุดยอดจริงๆยังไงเม้นมาแสดงความยินดีกับเบมอนลูกสาวเรากันเยอะๆเลยนะคะสำหรับวันนี้แอดลาไปก่อนรักเพื่อนๆชอบ Baby Monster World มากมาย มีความสุขกันมากๆนะคะ รักษาสุขภาพกันด้วยจะเที่ยงแล้วขอให้ได้ทานของอร่อยๆนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย